สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเช้าของมื้อวันที่16เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันเป็นมื้อโชคมื้อมานเช้านี้อากาศดีมากๆเลยนะคะไปพี่น้องคะมื้อคืนนี้ฝนตกนะคะพี่น้องเอามื้อนี้ค่ะแอดกสิพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะมื้อนี้แอดนำมาฝากพ่อพี่น้องในคลิปนี้3แนวทาง3อาจารย์นะคะพี่น้องคะเนื่องจากว่านาสิลงบ่ทันเนาะแอดก็เลยนำมาร่วมกันนะคะพี่น้องคะ3อาจารย์มื้อนี้แนวทางนะคะมีแนวทางของพ่อ FC สระบุรีพ่อ FC สระบุรีงวดที่ผ่านมานี่เข้า06แล้วก็เข้า883นะคะพี่น้องคะแล้วก็ของต่อมาก็เป็นแนวทางของปู่คำ843นะคะแล้วก็แนวทางของอดีตปู่โขงเจียมนะคะพี่น้องคะอดีตปู่โขงเจียมงวดที่ผ่านมากับเข้าทะเบียนรถ06นะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็นำมาเว้าสู่พ่อพี่น้องได้ฟังในคลิปนี้นะคะพ่อพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะก็เริ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างว่าซั่นว่าพี่น้องคะแนวทางแรกนะคะเป็นแนวทางของพ่อ FC สระบุรีนะคะมื้อนี้เรามาเน้นย้ำแล้วก็มีเลขความฝันพร้อมพี่น้องคะเลขความฝันของเรานี่ก็คิวกับแม่นค่ะอยู่ดิอันสำหรับแนวทางของพ่อ FC สระบุรีเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยนะคะพี่น้องคะแนวทาง3ตัวค่ะ283นะคะ283 083 383นะคะแล้วก็3แล้วก็83นะคะพี่น้องคะมื้อนี้พ่อเราก็เน้นตัวนี้ล่ะพี่น้องชุด83นะคะพี่น้องคะแล้วก็เลขความฝันก็มี39แล้วก็89นะคะพี่น้องคะ39กับ89นะคะเอาต่อมานะคะก็เป็นแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อดีตปู่โขงเจียมนะคะเล่ามาบอก2ตัว2คู่2หาง69แล้วก็05นะคะพี่น้องคะ69แล้วก็05นะคะพี่น้องคะอันปู่อดีตปู่โขงเจียมนี่เราว่าผู้หญิงตัวดำๆใส่ชุดโบราณผู้หญิงตัวดำๆใส่ชุดโบราณมาหาเราผู้หญิงผู้นี้มายามใดแนวทางเพิ่นสิเข้าตลอดนะคะไปพี่น้องคะใส่ชุดโบราณเนี่ยเป็นคนโบราณเป็นตัดผมสั้นๆตัดผมสั้นคือผู้หญิงสมัยโบราณนะคะพี่น้องคะเพิ่นเป็นตัวดำๆเพิ่นมาบอกให้ปู่อดีตปู่โขงเจียมเนี่ยเบิ่งอยู่หม่องแอวเพิ่นแอวเพิ่นสิเป็นปานแดงเป็นปานแดงนะคะแล้วก็มีสองคู่นี่ล่ะอยู่หม่องแอวนะคะพี่น้องคะอันนี้แอดฟังจากปู่แล้วแอดมาบอกสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ69แล้วก็05นะคะพี่น้องคะต่อมานะคะเป็นแนวทางของปู่คำ843นะคะพี่น้องคะวิ่งบนนะคะ6กับ7นะคะพี่น้องวิ่งบน6กับ7แนวทางค่ะมันนี้มี3 6 7 7 6 7 0 6 7 3 0 7 7 1 0นะคะ อันนี้ชุดบนนะคะพี่น้องคะแล้วก็ตัด2ตัวออกมาก็จะเป็น67 07กับ10ชุดบนเน้น767กับ067นะคะพี่น้องคะแล้วก็ล่างวิ่ง1กับ7นะคะล่างวิ่ง1กับ7แนวทางมี57 71 17ล่างเน้น57นะคะพี่น้องคะเอาวันนี้นะคะก็มา แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ3ก็มีหลาย3อาจารย์เนี่ยแอดนำมาร่วมกันเพราะว่าย่านลงมาทันมื้อนี้รัฐบาลไทยลงถึงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะลงถึงเที่ยงเท่านั้นนะคะพี่น้องคะแล้วก็สิมีหลายแนวทางหลายอาจารย์ที่เพิ่นโทรมาสำหรับรัฐบาลไทยแอดก็เลยนำมาร่วมกัน3แนวทาง3อาจารย์นี้เพิ่นโทรมาหาแอดตั้งแต่เมื่อวานนะคะแอดลงบ่ทันพ่อพี่น้องคะก็เลยนำมาลงให้พ่อพี่น้องได้รับชมในเช้านี้นะคะพี่น้องเอามาสรุปเอามาแคปหน้าจอพร้อมๆกันนะคะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พ่อเราเน้นให้83นะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อเราเนี่ย ได้3ตัวโต๊ดแล้วก็06นะคะพ่อเราได้มา883กับ06สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะมื้อนี้ก็พ่อเราได้83เน้นๆก็คือ83นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะพี่น้องเป็นแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะมื้อนี้ปู่เราได้69 69กับ05นะคะงวดที่ผ่านมานี่ของปู่เราเข้า06นะคะเป็นเลขทะเบียนรถที่ชนกันนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้แนวทางของ ปู่คำนะคะปู่คำ843เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะมื้อนี้ปู่แล้วเน้นชุด บนค่ะ767 067ล่างเน้น57นะคะพี่น้องคะเราก็มั่นใจมื้อนี้งวดนี้ปู่คำเรามั่นใจทั้งเพื่อนบ้านทั้งรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจาก3แนวทาง3อาจารย์ในเช้านี้นะคะพี่น้องคะขอขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณแนวทางจาก3แนวทาง3อาจารย์ในวันนี้นะคะขอขอบคุณแนวทางจากปู่คำ843นะคะขอบคุณแนวทางจาก พ่อ FC สระบุรีนะคะขอบคุณแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เช้านี้อากาศดีดีนะคะ พี่น้อง อากาศกะฝนตกเมื่อคืนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนะคะ เล่นเอาให้ซะบ่ได้นอนเลย พี่น้อง บ่ได้นอนย้อนหยัง หลังคารั่วพี่น้องค่ะ หลังคารั่วก็เลยบ่ได้นอน เป็นหลับเป็นตื่น ก็เลยบ่ได้ฝันซ้ำ ว่าสิฝันคักๆ มาบอกพ่อแม่พี่น้องได้ว่า โอ้ย ขอโทษค่ะ พ่อบ่ม่วน อันว่าสิฝันคักๆ มาบอกพ่อแม่พี่น้องเช้านี้แหน่ ก็บ่ฝันดอกพี่น้อง มีความกังวล กังวลฝนตกนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ฝนก็รั่ว หลังคาก็รั่วเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอกพ่อแม่พี่น้องคะ จั่งใดพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ เช้านี้ก็ขอให้มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมานไปนำกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องคะ เอาพี่น้อง อยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่น้องคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์ อาจสิตอบช้าไปนิดนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอโทษขออภัยเป็นจำนวนมากนะคะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้ต้อนรับโชคด้วยการใส่เสื้อสีแดง แล้วก็อารมณ์ดีเด้อพี่น้องเด้อ ห้าม มื้อนี้นะคะ ห้ามผู้ใดอารมณ์หงุดหงิด ห้ามด่าลูกด่าผัวเป็นเด็ดขาดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ให้ทำตัวให้มีความสุขนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้เป็นมื้อโชค มื้อลาภเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็มีประมาณนี้นะคะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนเช้านี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ